สวัสดีครับเพื่อนๆ และก็อยู่กับช่อง APom Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับมันเป็นคลิปเกี่ยวกับวิธีการสมัครสินเชื่ออสม แล้วก็รายละเอียดในการโหลดแอปพลิเคชันติดตั้งแอปนะครับ ก็มีเพื่อนถามเข้ามานะครับ ผมก็เลยทำเป็นสไลด์ให้เพื่อนๆดูถ้าพร้อมแล้วก็ไป ผู้ใช้มือถือทั่วไป Android หรือผู้ใช้มือถือ iOS สามารถดาวน์โหลดและติดตั้ง Smart อสม ได้ด้วยตัวเอง เพื่อรับสิทธิในการขอสินเชื่ออสม เช่น เงินกู้ สินเชื่อบุคคล หรือสิทธิผ่อนโทรศัพท์มือถือ 1. ให้เข้า Play Store สำหรับยี่ห้อมือถือทั่วไป และสำหรับผู้ที่ใช้ iPhone ให้เข้า App Store 2. พิมพ์คำค้นหาในช่องว่างว่า Smart อสม หรืออสม เฉยๆ 3. กดปุ่มติดตั้งหรือรับ 4. ระบบจะติดตั้งแอปสมาร์ทโฟน อสม ให้เพื่อนๆรอสักครู่ 5. ติดตั้งสมาร์ทโฟนเรียบร้อย เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแอป Smart อสม ของท่านก็จะพร้อมใช้งาน เพื่อการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ แนะนำให้ปิดมือถือและเปิดใหม่อีกครั้ง หากเข้าแอปอสม แล้วเด้งออกหรือเข้าใช้งานไม่ได้ ให้ท่านลบแอปอสม ออกจากเครื่องแล้วติดตั้งใหม่อีกครั้ง ถ้ายังทำไม่ได้ก็ลองทำวนแบบนี้ไปสัก 2-3 รอบ คำถามเกี่ยวกับการขอสินเชื่อผ่านแอปอสม แอปอสม กู้ได้จริงไหม อันนี้ต้องตอบเลยว่าจริง สำหรับคนที่อยู่ในหน่วยงานของอสม เท่านั้น แอปอสม กู้เงินได้กี่บาท วงเงินในการกู้ก็คือ 3,000 ถึง 5,000 บาท ทำไมติดตั้งแอปอสม ไม่ได้ เป็นไปได้หลายสาเหตุ เช่น ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต โทรศัพท์ไม่รับรอง ก็คือว่าเครื่องของคุณไม่รับรอง Android 5.1 ขึ้นไป หรือสำหรับคนที่ใช้ iPhone ไม่รับรอง iOS 11 ขึ้นไป หากว่าใครยังไม่ได้อัปเดตโทรศัพท์มือถือ ก็แนะนำให้ไปอัปเดตโทรศัพท์มือถือก่อน อสม คืออะไร อสม ย่อมาจากอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน อสม มีเงินเดือนไหม อสม ไม่มีเงินเดือน แต่มีค่าป่วยการเดือนละ 1,000 บาท ถ้าหากว่าเพื่อนมีคำถามหรือสงสัยอะไร ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาสอบถามและพูดคุยได้นะครับ